ดีไซน์เทสเคสเกี่ยวกับการค้นหาและแสดงผลยังไงไปดู ค่ะ เพื่อนๆเคยเจอหน้าจอแบบนี้ไหมคะ หรือหน้าจออื่นๆที่คล้ายๆหน้าจอนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างหน้าจอนะคะของการค้นหาและแสดงผลเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยเว็บ Google เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างจากหน้าจอไปรษณีย์ไทย ต้องขอบคุณไปรษณีย์ไทยด้วยนะคะ ถ้าเราได้รับโจทย์นะคะว่าให้ลองเขียนเทสเคสเกี่ยวกับการค้นหาและแสดงผล เราจะทำยังไงกันดี ค่ะ เพื่อให้การทำงานมี scope ที่ชัดเจน เดี๋ยวต่อไปเราไปดูตัวอย่าง requirement ง่ายๆกันเถอะจากด้านบนเป็นตัวอย่าง requirement นะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะออกแบบ test case ได้นะคะ เรากำหนด requirement อย่างง่ายๆข้อแรกเขาบอกว่าเราจะทำการค้นหาไปรษณีย์ได้ด้วยการพิมพ์ชื่อนะคะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์หรือทำเลที่ตั้งนะคะข้อ 2เขาบอกว่าถ้าไม่พิมพ์ข้อความใดๆแล้วกดปุ่มค้นหา ระบบจะมีข้อความแจ้งเตือนว่ากรุณากรอกข้อมูลนะคะถ้าสมมุติว่าเราพิมพ์ชื่อนะคะรหัสไปรษณีย์หรือทำเลที่ตั้งอย่างถูกต้องระบบจะสามารถค้นหาข้อมูลและแสดงผลได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราระบุข้อมูลที่ไม่ตรงตามเงื่อนไขที่ระบุเอาไว้ ตัวอย่างเช่น เราระบุข้อมูลรหัสไปรษณีย์ที่ไม่ได้มีอยู่จริงในสาระระบบของไปรษณีย์ไทยก็จะระบบก็จะแสดงข้อมูลไม่ได้นะคะ ก็คือจะบอกว่ามันมีศูนย์ record นะคะแล้วก็ถ้าเราระบุเงื่อนไขที่ถูกต้องตัวอย่างเช่นเราระบุรหัสไปรษณีย์ที่ถูกต้องนะคะ ระบบเขาก็จะแสดงข้อมูลว่าเนี่ย keyword ที่คุณค้นหา เราค้นหาเจอกี่รายการนะคะค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่าง test case กันเถอะค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่าง test case นะคะค่ะมันมี test case อยู่ 7 ข้อนะคะ แล้วก็สังเกตดีๆ จะมี scenario อยู่ทั้งหมดประมาณ 4 scenario นะคะ scenario แรกเป็นการตรวจสอบการกรอกข้อมูล ซึ่งมี test case ย่อยอยู่ 4 ข้อนะคะ scenario ที่ 2 จะเป็นการค้นหาจุดบริการด้วยชื่อนะคะ แล้วก็ scenario ที่ 3 จะเป็นการค้นหาจุดบริการด้วยรหัสไปรษณีย์ scenario ที่ 4 จะเป็นการค้นหาจุดบริการด้วยทำเลที่ตั้งนะคะ ก็รวมทั้งหมดมีอยู่ 7 test case นะคะ มา เราไปดู test case ข้อแรกกันเถอะนะคะ test case ข้อแรกก็บอกว่าไม่กรอกอะไรเลย ไม่กรอกตัวเลขใดๆ แล้วกดปุ่มค้นหานะคะระบบก็จะแจ้งข้อความเตือนว่าให้กรอกข้อมูลนะคะข้อที่ 2 กรอกรหัสไปรษณีย์ที่ไม่มีอยู่จริงนะคะ ตัวอย่างเช่น 12345 นะคะเมื่อเรากดปุ่มค้นหาระบบก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมาว่าเฮ้ย keyword ที่คุณระบุมาเนี่ยเราค้นหาแล้วไม่พบข้อมูลนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ test case ข้อที่ 3 นะคะ เป็นการกรอกชื่อนะคะ ที่ไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลไปรษณีย์ไทยตัวอย่างเช่นกรอกสำนักข่าวไทยจากนั้นก็กดปุ่มค้นหาระบบก็จะแสดงข้อมูลค้นหาว่าเฮ้ย keyword สำนักข่าวไทยอ่ะเราค้นหาไม่เจอนะ ข้อ 4 กรอกทำเลที่ตั้งที่ไม่มีอยู่ในฐานข้อมูลของไปรษณีย์ไทยนะคะ ตัวอย่างเช่นคลองประปา จากนั้นกดปุ่มค้นหาผลลัพธ์ก็จะบอกว่า keyword ของคุณที่ระบุมาคลองประปา เราค้นหาไม่เจอนะ ต่อไปเป็น happy case แล้วตื่นเต้นจังเลยนะคะข้อนี้บอกว่ากรอกชื่อไปรษณีย์ถูกต้องเช่นปนหลักสี่นะคะ แล้วจากนั้นก็กดปุ่มค้นหาระบบก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมาว่าเฮ้ย keyword อะปนหลักสี่เนี่ยเราค้นเจอนะ มีทั้งหมด 1 รายการ ข้อต่อไปข้อ 6 นะคะ เป็นการกรอกชื่อรหัสเป็นการกรอกรหัสไปรษณีย์ถูกต้องนะคะ ตัวอย่างเช่น 10210 จากนั้นกดปุ่มค้นหาผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ keyword ที่คุณระบุมา 10210เราพบรายการทั้งหมด 5 รายการนะ สุดท้ายนะคะข้อ 7 เป็นการกรอกทำเลที่ตั้งรหัสไปรษณีย์อย่างถูกต้องนะคะ ตัวอย่างเช่นหลักสี่จากนั้นเรากดปุ่มค้นหา ระบบจะแสดงผลลัพธ์บอกว่าเฮ้ย keyword หลักสี่ที่คุณค้นหา มีทั้งหมด 11 รายการนะ เพื่อนๆจากตั้งแต่ข้อ 5 จนถึงข้อ 6 ข้อ 7 นะคะเพื่อนๆจะพบว่าเอ้ยรายการ Happy Case ที่เราระบุมาเนี่ยชื่อปนนะคะ แล้วก็รหัสไปรษณีย์แล้วก็จุดบริการที่เป็นทำเลที่ตั้งน่ะทั้ง 3 อย่างอ่ะเขาจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันทำไมนะ ฝากเพื่อนๆไปคิดต่อนะคะขอบคุณหน้าจอสวยๆ แล้วก็ระบบดีๆของไปรษณีย์ไทยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ